我叫安安，今年十五岁，我今年初三，我是一个活泼可爱的女孩。我喜欢读书，我喜欢蓝色。很高兴有机会在 Mulan Samakki 学习中文。在这里学习不但很有趣，而且还能获得知识。我感觉非常的幸福。สวัสดีค่ะ ฉันชื่อออนค่ะ อายุ สิบห้า ปี ปีนี้เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ ดิฉันมีชอบสีฟ้าและชอบอ่านหนังสือ ดิฉันได้รับโอกาสมาเรียนที่โรงเรียนสอนภาษาจีนมู่หลานSamakki ได้รับทั้งความรู้ความสนุก มีความสุขมากๆเลยค่ะ
ค่ะเออแล้วเออเราซื้อมีของฝากให้นะ
อืม มันคือโมบายมงคลค่ะเขาเอาไว้แขวนหน้าบ้าน ให้ดู
ใช่ค่ะ
อืมคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
คำนี้อ่านว่าฝูหมายความว่ามีหมายความว่ามีเงินมีเงินทองและคำนี้อ่านว่าฝู
อืมคำเดียวกัน
อ๋อ เออไม่ใช่โอ้พูดผิดแล้วคำนี้อ่านว่าฉายแปลเออหมายความว่ามีเงินทองคำนี้อ่านว่าฝูแปลว่าเออหมายความว่ามีความสุขอันนี้เออเออปลาปลานี้เออมีความหมายมีความหมายดีๆนะอืมหมายความว่าสิ่งที่ดีทุกปีก็มีตลอดไปแล้วคำนี้เอ่อคำนี้อ่านว่าฟาคือว่าเอ่อหมายความว่ามีเงินทองเหมือนกันค่ะ
อืม อ๋อเชี่ยเชี่ยค่ะ
ค่ะไม่เป็นไร
ปลาตัวนี้จะแขวนไว้หน้าประตูของ Mulan Samakki นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมาเห็นมาดูก็มาได้นะคะ ที่ Mulan Samakki ตรงข้ามกับซอยสามัคคี สามสิบ ค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สอง หนึ่ง สอง สาม หก และ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สอง เก้า ค่ะ ใจเจียนค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ